Mission News Insider สรุปประเด็นร้อนรอบสัปดาห์ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับวันนี้พบกับ Mission News Insider นะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอยู่กับผมแจ็คธีราติกเช่นเคยวันนี้เนี่ยก็มีสกู๊ปที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็ลากยาวมาถึงช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแน่นอนว่าเห็นผมใส่เสื้อฟุตบอลอย่างนี้มาพูดเรื่องของ European Super League หรือว่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลยุโรปนั่นเองครับแต่ว่าใครนะครับที่ไม่ได้ดูฟุตบอลนะครับหรือว่าไม่รู้กฎกติกาไม่ได้ติดตามฟุตบอลเลยเนี่ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนหนีไปไหนนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเล่าถึงกฎกติกาที่มันเยอะแยะวุ่นวายหรือว่าเล่าเรื่องทีมนู้นทีมนี้นะครับวันนี้ผมมาเล่าให้ฟังถึงแง่มุมของธุรกิจนะครับว่าทำไมทีมฟุตบอลทั้งสิบสองทีมเนี่ยเขาถึงอยากจะแยกออกมาตั้ง European Super League เองนะครับแล้ว UEFA Champions League คืออะไรนะครับ UEFA คืออะไรอันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆเท่านั้นนะครับแต่เราไปเปิดมุมมองทางด้านธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสโมสรฟุตบอลเหล่านี้กันครับว่ามันมีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรอยู่บ้างแล้วการที่ทั้งสิบสองสโมสรนั้นออกมาตั้งลีกของตัวเองเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยผมต้องเท้าความไปที่ตัวเนื้อหาข่าวกันสักนิดนึงครับเพราะว่าทุกท่านเนี่ยจะได้เก็ตภาพนะครับว่าตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอยู่ที่ยุโรปนะครับที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลเนี่ยคือเมื่อวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีก็มีการออกแถลงการณ์นะครับเป็นแถลงการณ์ร่วมของสโมสรฟุตบอลชั้นนำของทวีปยุโรปทั้งสิบสองสโมสรนะครับซึ่งประกอบไปด้วยทีมจากอังกฤษนะครับหกทีมด้วยกันก็คือมีลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีนะครับอาร์เซนอลแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองครับส่วนทีมจากประเทศอื่นๆก็มีทีมจากสเปนนะครับซึ่งมีบาร์เซโลนานะครับแล้วก็เรอัลมาดริดแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนอีกสามทีมที่เหลือเนี่ยก็คือทีมจากประเทศอิตาลีนั่นเองครับก็คือยูเวนตุส เอซีมิลานแล้วก็อินเตอร์มิลานนั่นเองแหมเรียกได้ว่าได้ยินแค่ชื่อนะครับเราก็รู้เลยว่านี่เป็นมหาอำนาจลูกหนังของโลกตัวจริงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรต่างๆจากอังกฤษสเปนหรือว่าอิตาลีเนี่ยออกแถลงการร่วมกันในการที่จะก่อตั้งหรือว่าจัดตั้งการแข่งขันใหม่นะครับที่มีชื่อว่า European Super League ซึ่งจะแยกตัวออกจากการแข่งขัน UEFA Champions League นะครับซึ่งผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆง่ายๆอย่างนี้ครับคือในปัจจุบันนี้เนี่ยสโมสรแต่ละสโมสรนะครับเขาก็จะมีการแข่งขันแบบ Domestic League ก็คือว่าประเทศอังกฤษเนี่ยก็จะแข่งขันกันภายในประเทศอังกฤษนะครับสเปนก็จะแข่งขันกันภายในประเทศอิตาลีเยอรมันฝรั่งเศสต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีลีกเป็นของตัวเองใช่ไหมครับซึ่งนี่ก็จะอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของแต่ละประเทศซึ่งก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีการแข่งขันในระดับทวีปก็คือทวีปยุโรปนั่นเองนั่นก็คือการแข่งขัน ศึกชิงแชมป์สโมสรแห่งทวีปยุโรปหรือ UEFA Champions League นั่นเองครับ ซึ่ง UEFA Champions League เนี่ยเป็นชื่อทัวร์นาเมนต์นะครับอยู่ภายใต้การดูแลของ UEFA อ่า UEFA เนี่ยเป็นชื่อขององค์กรนะครับองค์กร UEFA เนี่ยก็คือย่อมาจาก Union of European Football Association นะครับซึ่งตามชื่อเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรระหว่างประเทศที่ดูแลการแข่งขันฟุตบอลหรือว่ากีฬาที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลบีชฟุตบอลอะไรเนี่ยที่อยู่ในทวีปยุโรปนั่นเองครับซึ่งองค์กรนี้เนี่ยเป็นองค์การระหว่างประเทศนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าสถานะเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเพียงแต่ว่าขอบเขตหน้าที่ของเขาจะอยู่เฉพาะภายในทวีปยุโรปนะครับแล้วก็จะดูแลจัดการการแข่งขันฟุตบอลต่างๆภายในทวีปยุโรปซึ่งมีประเทศสมาชิกเนี่ยห้าสิบห้าประเทศนะครับแล้วก็ ยูเอฟ่า เนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ ฟีฟ่า อีกทีหนึ่งซึ่ง ฟีฟ่า เนี่ยก็คือเป็นองค์กรที่ดูแลการแข่งขันฟุตบอลทั่วโลกนั่นเองครับทีนี้นะครับ UEFA Champions League เนี่ยเป็นการแข่งขันศึกชิงแชมป์สโมสรแห่งทวีปยุโรปที่จัดขึ้นโดย ยูเอฟ่า นะครับซึ่ง การออกแถลงการของทั้งสิบสองสโมสรในครั้งนี้เนี่ยก็คือว่ามีจุดประสงค์ที่ว่าต้องการที่จะถอนตัวออกจากการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้นั่นเองครับแล้วก็ไปจัดการแข่งขันกันเองนะครับก็คือชื่อว่า European Super League นั่นเอง ทีนี้กระแสที่มันออกมาเนี่ยเราจะได้เห็นทั้งกระแส ต่อต้านนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทั้งสมาคมฟุตบอลในแต่ละประเทศนะครับผู้จัดการทีมเอ่ยนักฟุตบอลนะครับอดีตนักเตะนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลที่เรียกได้ว่าแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับบางทีมเนี่ยมีการเผาเสื้อกันเลยทีเดียวหรือมีการขึ้นแบนเนอร์นะครับที่เราเห็นเนี่ย create by the poor stolen by the rich นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจว่าเอ้ยอยากจะมาเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะครับในแง่ของธุรกิจว่ามันมีผลประโยชน์ที่มันทับซ้อนอะไรกันอยู่แล้วสโมสรเขาต้องการอะไรนะครับในการที่แยกตัวออกไปเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยการออกมา จัดตั้งลีกของตัวเองของทั้งสิบสองสโมสรเนี่ยถ้าเราติดตามเนื้อหาข่าวดีๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงินล้วนๆนะครับแล้วก็ทาง ยูเอฟ่า เองเนี่ยก็พยายามออกมาตรการออกมาตอบโต้ทั้งหลายแหละมันจะเป็นการแบนนักเตะห้ามเตะในระดับทวีปในระดับโลกต่อไปอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นศึกดราม่ากันนะครับระหว่างอ่า ยูเอฟ่า แล้วก็สโมสรทั้งสิบสองสโมสรนั่นเองซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าใจนะครับว่าทำไมสโมสรทั้งสิบสองสโมสรนี้เขาถึงแยกออกมาเป็น European Super League คือจัดการแข่งขันเองโดยไม่ผ่าน ยูเอฟ่า นะครับซึ่งเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่าทีมฟุตบอลเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับบริษัทหรือว่าเปรียบเสมือนธุรกิจนั่นเองซึ่งจุดประสงค์ของการทำธุรกิจจุดประสงค์ของการก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเนี่ยก็คือการหารายได้สร้างกำไรนั่นเองฮะคือทุกองค์กรเนี่ยที่เป็นบริษัทหรือว่าเป็นองค์กรที่ทำการค้าขายหรืออยู่ใน industry ไหนเนี่ยก็ต้องมีการหารายได้สร้างกำไรให้กับองค์กรของตัวเองนะครับแล้วผมจะเปรียบเทียบอุตสาหกรรมฟุตบอลกันสักนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมฟุตบอลเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับ entertainment industry นั่นเองคือเป็นอุตสาหกรรมบันเทิงก็เปรียบกันง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับก็คือ มีนักเตะเนี่ยเป็นผู้เล่นนะครับแล้วก็แฟนบอลเนี่ยก็เข้ามาดูเพื่อที่จะเสริมสร้าง entertainment ของตัวเองนะครับเป็นเป็นเรื่องของ entertainment นั่นเองแต่ทว่าในทวีปยุโรปจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าใครที่เป็นแฟนบอลจริงๆเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าสำหรับบางประเทศในทวีปยุโรปเนี่ยผู้คนเนี่ยเปรียบฟุตบอลเป็นเหมือนศาสนาเลยนะฮะคือบางครอบครัวเนี่ยโหเชียร์อย่างเชียร์แมนยูอาจจะเชียร์มาตั้งแต่รุ่นอาม่าอากงนะฮะโหเชียร์กันมารุ่นพ่อรุ่นแม่ตกมาถ่ายทอดมาสู่รุ่นลูกก็ยังเชียร์กันต่อไปนะครับคือบางประเทศเนี่ยมันซึมลึกเข้าไปเป็นวัฒนธรรมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์เนี่ยต้องเดินทางไปชมฟุตบอลนะครับทุกปีต้องมีการซื้อตั๋วปีต่างๆนานาอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนแล้วก็ลึกซึ้งนะครับในเรื่องของกลุ่มแฟนบอล ทีนี้พอเรามาดูในแง่ของผู้บริหารทีมฟุตบอลกันบ้างแน่นอนว่า จุดประสงค์หลักเลยคือการหารายได้แล้วก็การสร้างกำไรนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วบริษัท ที่เป็นเจ้าของทีมฟุตบอลเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะทีมฟุตบอลอย่างเดียวนะครับบางทีเขาก็อาจจะมีทีมกีฬาในกีฬาอื่นๆอย่างเช่นบาสเกตบอลบ้างนะครับอย่างเช่นบาร์เซโลนาเนี่ยจะมีทีมกีฬาบาสเกตบอลด้วยนะครับแล้วก็อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงเองก็มีทีม e-sport เป็นของตัวเองด้วยนะครับทีนี้สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยแน่นอนว่าการบริหารจัดการของแต่ละสโมสรของแต่ละทีมเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่าทีนี้ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังถึงช่องทางรายได้ของแต่ละสโมสรฟุตบอลกันบ้างว่าเอสโมสรฟุตบอลเนี่ยสำหรับใครที่ไม่เคยดูฟุตบอลอาจจะงงว่าเขาเอารายได้มาจากไหนนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับการที่แต่ละทีมเนี่ยมาเตะกันเนี่ยมันมีรายได้ generate มาจากฝั่งไหนกันบ้างนะครับวันนั้นเรามาดูกันโดยช่องทางแรกนะครับของรายได้ของทีมฟุตบอลเลยเนี่ยเรียกได้ว่าจริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการจัดสรรรายได้เนี่ยการเน้นการหารายได้ช่องทางการหารายได้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละสโมสรนะครับอย่างเช่นบางสโมสรนะครับที่เขามีทุนหนาๆเนี่ยเขาก็อาจจะเน้นไปที่ช่องทางอื่นซะมากกว่านะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้ฟังว่ามันมีช่องทางอะไรบ้าง ทีนี้นะครับช่องทางแรกของการหารายได้ของสโมสรฟุตบอลเลยเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า match day income นั่นเองครับคือ match day income เนี่ยก็คือรายได้ที่เกิดจากวันที่มีการแข่งขันที่สนามของตัวเองนะครับพูดง่ายๆคือว่านัดเหย้าหรือว่านัดที่เล่นในบ้านนั่นเองก็คือจะเป็นรายได้จากการจำหน่ายตั๋วนะครับไม่ว่าจะเป็นตั๋วรายฤดูกาลตั๋วรายแมตช์การแข่งขันนะครับซึ่ง pricing คือการกำหนดราคาของแต่ละสโมสรเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับ capacity ของสนามนะครับก็คือความจุของที่นั่งของสนามคนดูเต็มไหมนะครับแล้วก็ทีมเนี่ยได้รับความนิยมขนาดไหนซึ่งเอาจริงๆตัวผมเองเนี่ยก็มีความฝันเหมือนกันว่าวันหนึ่งถ้ามีโอกาสก็อยากจะเดินทางไปดูพรีเมียร์ลีกที่ขอบสนามกันจริงๆเลยนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับซึ่ง แน่นอนว่า pricing ของตั๋วเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปในเรื่องของตำแหน่งที่นั่งนั่นเองครับถ้าเกิดว่าเป็นสแตนหรือว่าเป็นฝั่งที่นั่งที่อยู่หลังผู้รักษาประตูเนี่ยอันนี้ก็อาจจะถูกหน่อยนะฮะและยิ่งอยู่หลังผู้รักษาประตูแล้วอยู่ชั้นที่สูงขึ้นไปเนี่ยราคาก็ยิ่งถูกเข้าไปนี่ผมยกตัวอย่างของสนามคัมนูนะครับของบาร์เซโลนาที่ความจุเนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบสี่ ที่นั่งนะครับนี่ถือเป็นสนามฟุตบอลที่มีความจุมากที่สุดในทวีปยุโรปนะครับโดยราคาตั๋วของบาร์เซโลนาเนี่ยเริ่มต้นที่หกสิบเก้ายูโรนะครับในตำแหน่งหลังผู้รักษาประตูนะครับชั้นที่สามก็คือหลังผู้รักษาประตูชั้นบนสุดนะครับหกสิบเก้าเหรียญ และแพงที่สุดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ยูโรนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ยูโรเนี่ย คือฝั่ง grandstand นะครับก็คือฝั่งสแตนหลักนะครับก็คือข้างสนามชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ตรงล็อตตรงกลางด้วยนะครับนี่ถือได้ว่า เริ่มต้นหกสิบเก้ายูโรนะครับไปจบที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ยูโรเห็นได้ชัดว่า interval เนี่ยมันสูงมากเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้ว Match Day Income เนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ของสโมสรที่เรียกได้ว่าถ้าแข่งเยอะก็ยิ่งได้เยอะนั่นเองครับแต่ว่า Match Day Income จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบเป็นสัดส่วนนะสำหรับทีมฟุตบอลที่เป็นทีมฟุตบอลใหญ่ๆในทวีปยุโรปเนี่ยสัดส่วนนี้ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สร้างรายได้ให้กับบริษัทน้อยที่สุดนะครับ คือผมบอกว่ามันน้อยที่สุดแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันมันน้อยมากนะครับคือสัดส่วนมันอาจจะประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันแล้วแต่สโมสรนะครับแต่ว่า Match Day Income เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ที่อาจจะไม่ได้เป็น source of income ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับสโมสรนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งช่องทางรายได้ของสโมสรนะครับช่องทางแรก ต่อมาครับก็คือว่ารายได้จากการทำ sponsorship หรือว่า merchandising นั่นเองก็คือ sponsorship เนี่ยมาจากการขายโฆษณาของทางสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้ที่คาดอยู่ตรงเหนือพุงตรงเนี้ยนะครับคือผมไม่แน่ใจตรงไหนตรงลิ้นปี่หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการขายชื่อสนามชื่อสแตนต่างๆนะครับการเสนอขายอุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับสปอนเซอร์อุปกรณ์กีฬาอย่างเช่นเสื้อกางเกงนะครับถุงเท้าเสื้อซ้อมชุดซ้อมอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันมีอีกมากมายเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีมันรวมไปถึง ลูกฟุตบอลไหมนะครับเสื้อกั๊กต่างๆสนามซ้อมต่างๆที่มันต้องใช้ในอุปกรณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่าเราเห็นจริงๆแล้วก็มี บริษัทของเมืองไทยเนี่ยที่เคยไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมฟุตบอลในลีกอังกฤษอย่างเช่นไทยเบเวอเรจนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยสปอนเซอร์ให้กับทีมเอเวอร์ตันนะครับก็คือเอ่อเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มช้างแล้วกันนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเบียร์ช้างหรือว่าเป็นเป็นเครื่องดื่มนะก็คือสปอนเซอร์เนี่ยก็เขาเรียกว่า Shirt Sponsorship เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสอง ถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับโดยในปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ไทยเบฟนะครับจ่ายเงินให้กับเอเวอร์ตันนะครับสิบหกล้านปอนด์ในการเป็นสปอนเซอร์ที่มีโลโก้อยู่บนเสื้อแข่งเนี่ยเป็นระยะเวลาสามปีด้วยกันอันนี้ลองหารสามดูนะครับก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ปีละห้าล้านปอนด์นะครับซึ่งถือได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งรายได้ช่องทางรายได้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเอเวอร์ตันยังเป็นทีมที่อยู่กลางตารางอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะทำให้สปอนเซอร์ตรงนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ได้มีมูลค่าที่มากมายนักนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปสังเกตที่ทีมใหญ่ๆอย่างเช่นอาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลเนี่ยในปี สองพันสิบแปด นะครับสายการบินเอมิเรตส์นะครับซึ่งเป็นสายการบินที่เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับอาร์เซนอลเนี่ย จ่ายเงินให้กับอาร์เซนอลเป็นจำนวนทั้งสิ้นสองร้อยล้านปอนด์นะครับในการที่จะนำเอาโลโก้เนี่ยขึ้นมาโชว์บนเสื้อนะครับเป็นระยะเวลาห้าปีนะครับจนถึงปี สองพัน ยี่สิบสาม แล้วก็จะใช้ชื่อสนามแข่งไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด อันนี้เราจะได้เห็นได้ว่าชื่อสนามแข่งของ Arsenal เนี่ยชื่อว่า Emirates Stadium ใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นก็คือว่าสายการบิน Emirates เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีม Arsenal นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยจริงๆแล้วยังมีอีกหลายทีมเลยนะครับที่ขายชื่อสนามให้กับสปอนเซอร์ต่างๆ ก็คือไม่ว่าจะเป็นสนาม Etihad Stadium นะครับของ Manchester City ที่ก็ขายให้กับสายการบิน Etihad นั่นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ King Power Stadium นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่ม King Power เองก็เป็นเจ้าของทีม Leicester City ซึ่งเป็นเจ้าของสนามนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการทำ sponsorship นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้ที่มาจากการสปอนเซอร์นั่นเอง ต่อมาก็คือการหารายได้จาก merchandising ก็คือการขายเสื้อขายชุดแข่งต่างๆนะครับ แต่ว่าการขายเสื้อการขายชุดแข่งต่างๆ หรือว่าสินค้าที่มีโลโก้ของสโมสรเนี่ยจะมีสัดส่วนรายได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าอย่างมากเลยก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่สำหรับสโมสรนะครับ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วสินค้าที่เป็น merchandising เนี่ยรายได้จะไปหาผู้ผลิตซะมากกว่านะครับ โดยสโมสรส่วนใหญ่เนี่ยจะกินค่าคอมมิชชั่นเป็นหลักนี่จึงทำให้สัดส่วนการขาย merchandising เนี่ยอาจจะไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางของรายได้นะครับ แต่ทว่า รายได้ทางที่สามต่อมาเนี่ยซึ่งถือได้ว่าน่าสนใจอย่างมากก็คือรายได้จากการซื้อขายนักเตะนะครับ ซึ่งสามข้อที่ผมพูดมาเนี่ยก็คืออันแรกเลยก็คือว่าเป็น match day income ใช่ไหมครับจากการขายตั๋วสองเลยก็คือ sponsorship and merchandising นะครับการขายสปอตโฆษณาการขาย display logo ในที่ต่างๆนะครับการขายชื่อสนามแล้วก็การค้าปลีกไม่ว่าจะเป็นเสื้อแข่งหรือว่าสินค้าต่างๆนะครับแล้วก็ต่อมาเลยก็คือการซื้อขายนักเตะ ซึ่งเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนแล้วกันว่าการซื้อขายนักเตะเนี่ยมันพูดง่ายๆเลยก็คือว่ามันเป็นการ ซื้อมาขายไปนะครับซื้อมาถูกขายไปแพงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า ปั้นเด็กที่อยู่ในสโมสรอยู่ใน academy ขึ้นมาแล้วก็พอ เด็กฝึกของเราเนี่ยมีฝีมือที่เก่งเราก็สามารถที่จะขายในราคาที่แพงออกไปได้นะครับซึ่งสโมสรนะครับที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในการซื้อขายนักเตะแล้วก็ได้กำไรเป็นอย่างมากสโมสรหนึ่งเลยก็คือสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ของครอบครัวศรีวัฒนประภานั่นเองผมอยากจะมาเล่าให้ฟังมากว่า หลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบหก เนี่ย นั่นจึงทำให้เลสเตอร์ซิตี้เริ่มที่จะขายนักเตะที่เป็นนักเตะตัวหลักๆที่ทำให้สโมสรนั้นได้แชมป์นะครับโดยวันนี้เนี่ยผมยกมาสามรายด้วยกันรายแรกเลยคือริยาสมาเลสนะครับ ซื้อมาจากเลออาฟนะครับราคา สี่แสนห้าหมื่น ปอนด์นะครับแต่ว่าขายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหกสิบล้านปอนด์นะฮะอันนี้ลองคิดกันดูว่าสัดส่วนมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะแต่แน่นอนว่าเกินสิบเท่าแน่นอนนะครับของรายได้ที่ได้มาจากการขายริยาดมาเลสนะครับต่อมาเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับซื้อมาจากฮัลซิตี้ในราคาสิบสองล้านปอนด์นะฮะอยู่กับทีมสองปีขายให้กับแมนยูได้เจ็ดสิบห้าล้านปอนด์นะครับ ต่อมาเลยคือเอ็นโกโลกองเต้นะครับซื้อมา ห้าจุดหก ล้านปอนด์นะครับขายให้กับเชลซีได้ในราคาสามสิบสองล้านปอนด์ซึ่งกองเต้เนี่ยอยู่กับเลสเตอร์เพียงแค่ปีเดียวนะครับพูดง่ายๆว่ากองเต้เนี่ยปีเดียวอยู่กับเชลซีเนี่ย ราคาเพิ่มมามากกว่าหกเท่านะครับนั่นจึงทำให้เลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ถ้าดูกันแค่นี้เนี่ยรายได้เยอะมากจากการซื้อขายนักเตะนะครับเป็นการซื้อมาขายไปง่ายๆเลยนะฮะ simple มากๆแต่ว่ามันก็มี backlash หรือว่ามันมีข้อเสียอยู่ก็คือว่ามันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งครับคือถ้าเกิดว่าเราซื้อนักเตะเข้ามาเนี่ยแล้วไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มที่ดีได้หรือว่าไม่สามารถแจ้งเกิดกับสโมสรได้ปรับตัวไม่ได้หรือว่ามีปัญหาต่างๆนานาเนี่ยก็อาจจะทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องขายไปในราคาที่ถูกกว่าที่ซื้อมาก็มีนะครับในบางกรณีนี่เพราะฉะนั้นแล้วนี่ถือเป็นรายได้อีกทางนึงที่มันอาจจะไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอ่อ player valuation หรือว่าการประเมินมูลค่านักเตะเนี่ยมันก็ fluctuate มันก็ผันผวนค่อนข้างสูงนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าจังหวะในการขายฟอร์มของนักเตะอะไรต่างๆนานามันมีปัจจัยมากมายนะครับโดยเลสเตอร์ก็ไม่ใช่ทีมเดียวนะครับที่อาจจะเน้นไปที่การขายนักเตะเพื่อทำกำไรแต่ก็ยังมีทีมอย่างเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาที่เน้นในการที่จะปั้นเด็กขึ้นมาแล้วก็ขายออกไปนะครับหรือว่าเซาท์แฮมป์ตันเองก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีชื่อเสียงในการที่จะปั้นนักเตะแล้วก็ขายออกไปในราคาที่แพงนะครับซึ่ง สามข้อที่ว่ามานี้เนี่ยมันอาจจะเป็นอยู่ในเรื่องของการจัดการของแต่ละสโมสรแหละว่าจะเน้นการหารายได้จากช่องทางไหนเป็นหลักนะครับก็บางสโมสรอาจจะเน้นในเรื่องของการซื้อขายนักเตะนะครับเขาอาจจะไม่ได้หวังว่าจะต้องได้แชมป์มากมายได้อันดับที่ดีแต่ว่าการซื้อขายนักเตะอาจจะทำกำไรให้กับบริษัทหรือว่าทำกำไรให้กับสโมสรอย่างมากเขาก็อาจจะไปเน้นทางนั้นหรือว่าสโมสรที่อาจจะมีต้นทุนไม่ได้สูงมากนะครับการขาย sponsorship ได้เยอะๆก็อาจจะสร้างกำไรให้กับสโมสรได้อย่างดีนะครับส่วน Match Day Income เนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงก็ว่าสโมสรไหนที่บริหารจัดการได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการนะครับแต่ทว่าที่มันเป็นปัญหาเลยก็คือช่องทางรายได้ช่องทางที่สี่นี่เองที่มันเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมทั้งสิบสองสโมสรยักษ์ใหญ่ของทวีปยุโรปเนี่ยเขาต้องการแยกออกไป ตั้ง European Super League ของตัวเองนะครับนั่นก็คือช่องทางของ Prize Money แล้วก็ Broadcasting นั่นเองซึ่งอันนี้ผมรวมกันเป็นข้อเดียวกันนะก็คือในเรื่องของเงินรางวัลจากการแข่งขันแล้วก็ค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด ทำไมผมต้องรวมไว้ในหมวดหมู่เดียวกันเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกเอยของอังกฤษนะครับลาลีกาสเปนเซเรียอาของอิตาลีรายได้ของบริษัทนะครับที่มาจาก ค่าเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยมันจะมาจากการจัดสรร ค่าลิขสิทธิ์นะครับที่แต่ละลีกเนี่ยเขาเอาไปขายพูดง่ายๆก็คือว่าอย่างเช่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบทีมใช่ไหมครับ แล้วเวลาเขาจะขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเนี่ยแน่นอนว่าแต่ละทีมเนี่ยไม่สามารถที่จะขาย ทีมเดียวได้พูดง่ายๆสมมุติว่า ผมอยากดูแมนยูมากเลยแต่แมนยูเอาลิขสิทธิ์มาขายผม ทีมเดียวเนี่ยเวลาแมนยูไปเจอกับทีมอื่นผมก็ไม่สามารถที่จะดูได้เพราะว่าแมนยูต้องแข่งกับสโมสรอื่นๆด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปไล่ซื้อลิขสิทธิ์ของแต่ละทีมเนี่ยจนครบยี่สิบทีมเนี่ยโอ้โหมันยุ่งยากวุ่นวายขั้นตอนต่างๆมากมายนะครับมันจึงมีการจัดตั้งนะครับ Football Association Premier League ขึ้นมาซึ่งเป็นองค์กรที่เข้ามาดูแลในเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราอยากจะซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดเนี่ยเราก็กำตังนะครับแล้วก็เดินไปหาพรีเมียร์ลีกได้เลยแล้วเราก็จะได้รับสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดทั้งยี่สิบทีมที่แข่งอยู่ในพรีเมียร์ลีกนั่นเอง มันก็เป็นเฉกเช่นเดียวกันกับการแข่งขันในเรื่องของ UEFA Champions League นั่นเองครับเนื่องจากว่าทีมที่เข้ามาแข่งขันในศึก UEFA Champions League เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับนั่นจึงทำให้ UEFA นะครับเป็นผู้ดูแลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของการแข่งขัน UEFA Champions League นะครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย UEFA ก็จะนำเอาเงินรายได้ตรงนี้เนี่ยมาแจกจ่ายให้กับทีมที่เข้าร่วมแข่งขันในศึก UEFA Champions League อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะขอพาไปดูในเรื่องของรายได้ของแต่ละทีมจากการเป็นแชมป์กันก่อนแล้วกันนะครับถ้าหากว่าเราดูของพรีเมียร์ลีกนะครับในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยที่ในปีนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นทีมที่ชนะแล้วก็ได้แชมป์ไปนะครับในปีนั้นเนี่ย แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้รายได้ทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับซึ่งถ้าหากว่าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยของพรีเมียร์ลีกเขาจะแบ่ง รายได้เนี่ยเป็นสัดส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็น Equal Share นะครับ Facility Fees Merit Payment International ที วี แล้วก็ Central Commercial นะครับซึ่งแน่นอนว่าอันนี้มันเป็นการจัดสรรที่มันรวมไปถึงอันดับอย่างถ้าเรายังดูอย่างเช่น Merit Payment เนี่ย ทีมไหนที่แข่งได้อันดับที่ดีที่สุดของลีกนะครับก็จะได้เงินรางวัลเยอะที่สุดนะครับอย่างเช่นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เนี่ยก็จะได้เงินรางวัลลดหลั่นกันมาแต่ว่าถ้าเกิดเราดูในเรื่องของ International ที วี เนี่ยอันนี้เป็นการ broadcast ไปสู่ต่างประเทศจะเห็นได้ชัดว่า สัดส่วนตรงนี้เนี่ยมีการจัดสรรอย่างเท่าเทียมกันนะครับแล้วก็ Central Commercial ก็จัดสรรอย่างเท่าเทียมกันนั่นหมายความว่าสโมสรไหนนะครับแข่งขันแล้วได้อันดับที่ดีเนี่ยก็จะได้เงินเยอะเพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของ Facility Fees เนี่ยเป็นในส่วนของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดภายในประเทศนะครับอันนี้จะขึ้นอยู่กับว่า ทีมไหนแข่งมากนะครับหรือว่ามีผู้ชมผู้ติดตามมากเนี่ยก็จะได้เงินตรงนี้เนี่ยไปเยอะกว่าทีมอื่นๆเป็นการจัดสรรของทางพรีเมียร์ลีกนะครับแน่นอนว่าประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่พรีเมียร์ลีกแต่ว่าประเด็นมันมาอยู่ที่การแข่งขัน UEFA Champions League ใช่ไหมครับ เงินรางวัลจากการแข่งขัน UEFA Champions League เนี่ยก็จะจัดสรรคล้ายๆกับทางด้านของพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะว่า UEFA เองเนี่ยมีรายได้จากการดูแลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแล้วก็การทำ commercial ต่างๆเนี่ยในผมยกตัวอย่างในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ยมีรายได้ทั้งสิ้นนะครับประมาณ สามพัน ล้านยูโรนะครับซึ่ง สามพัน ล้านยูโรเนี่ยก็จะเอามาจัดสรรแล้วก็แบ่งให้กับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันใน UEFA Champions League เนี่ยดังนี้ครับคือถ้าเกิดเข้าแข่งขันนะครับในรอบคัดเลือกรอบแรกเลยเนี่ยซึ่งเป็นรอบที่ลึกที่สุดนะครับก็คือว่า ทีมเล็กๆต่างๆที่มาแข่งขันในรอบคัดเลือกเนี่ยจะได้เงินแน่นอนนะครับสุทธิอยู่ที่ สองแส นสามหมื่น ยูโรนะครับอันนี้ได้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะนะครับได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าผู้ชนะในทัวร์นาเมนต์ UEFA Champions League เนี่ยจะได้เงินรางวัลมากที่สุดสิบเก้าล้านยูโรนะครับซึ่งเห็นได้ชัดว่าถ้าเกิดว่าแข่งแล้วได้แชมป์เนี่ยสัดส่วนมันน้อยกว่าที่ได้จากการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วรายได้เนี่ยก็จะมีการจัดสรรอีกสองแบบนะครับที่จะเป็นรายได้ให้กับสโมสรเลยก็คือ Market Pool นะครับ Market Pool เนี่ยก็เป็นในเรื่องของค่าลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะมีการจัดสรรโดยวัดจากอันดับของทีมภายในประเทศนะครับซึ่งอันนี้ผมจะไม่ลงลึกแล้วกันแต่เป็นว่าจะมีการจัดสรรจากค่า Market Pool แล้วก็ค่า Coefficient อีกสองทางนะครับที่สุดท้ายแล้วถ้ามารวมกันจะทำให้ทีมที่ได้แชมป์ UEFA Champions League เนี่ยจะได้เงินอยู่ที่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับซึ่งหนึ่งร้อยล้านยูโรมันก็ดูเป็นตัวเลขที่เยอะแล้วก็สมน้ำสมเนื้อแล้วใช่ไหมครับแต่ทว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยคือสโมสรทั้งสิบสองสโมสรเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่า เขาไม่อยาก ให้ ยูเอฟ่า เนี่ยเป็นตัวกลางในการจัดการแข่งขันอีกต่อไปแล้วในเมื่อทั้งสิบสองสโมสรมีแฟนบอลที่เยอะ ขนาดที่ว่าสามารถที่จะจัดลีกตัวเองได้แล้วก็อาจจะได้รับความนิยมนะครับแล้วก็อีกทั้งถ้าหากว่ามาจัดการแข่งขันกันเองสิบสองสโมสรแล้วก็เชิญสโมสรอื่นเข้ามาร่วมการแข่งขันเนี่ย แล้วก็จัดสรรรายได้ต่างๆจัดสรรเงินรางวัลต่างๆเองเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะได้เงินเนี่ยประมาณอยู่ที่สามร้อยสามสิบสามล้านยูโรซึ่งมันมากกว่า การแข่งขัน UEFA Champions League กว่าประมาณสี่เท่านะครับซึ่งนี่เองจึงทำให้มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านเม็ดเงินที่มันหอมหวนเป็นอย่างมากสำหรับสโมสรเหล่านี้เขาก็เลยคิดว่าพูดง่ายๆคือเขาไม่อยากจัดการแข่งขันผ่านพ่อค้าคนกลางอีกต่อไปแล้วในเมื่อเราสามารถรวมตัวกันเองแล้วก็จัดการแข่งกันเองได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่า backfire เนี่ยมันก็คือว่า แฟนบอลต่างๆเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสิบสองสโมสรนี้เนี่ยรวมตัวกันจัด European Super League แล้วเล็งไปที่ผลประโยชน์ทางด้านเม็ดเงินเป็นหลักเนี่ย ทีมอื่นๆจากประเทศเล็กๆเนี่ยมันก็ ไม่มีโอกาสเพราะว่า UEFA Champions League เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้กับประเทศสมาชิกทั้งห้าสิบห้าประเทศเนี่ยสามารถที่จะส่งทีมเข้ามาแข่งขันกันได้ใช่ไหมครับมันจึงเป็นโอกาสที่เปิดให้จากทุกทีมจากทุกประเทศเนี่ยเข้ามาแข่งขันกันได้แล้วก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ที่จะชนะแล้วก็ได้เป็นแชมป์ UEFA Champions League ได้ในขณะที่ European Super League เนี่ยมันยังมีความคลุมเครืออยู่ในเรื่องของการจัดการแข่งขันว่าสุดท้ายแล้วทีมเล็กๆน้อยๆจากประเทศเล็กๆน้อยๆต่างๆเนี่ยจะสามารถเข้าร่วมได้อย่างไรนะครับแล้วมันจะมีในเรื่องของการจัดสรรเงินรายได้อีกทีนึงว่าแต่ละทีมที่มาเข้าร่วมเนี่ยจะได้รับเงินขั้นต่ำอย่างไรจะมีการจัดการแข่งขันอย่างไรอันนี้มันก็ยังไม่มีรายละเอียดที่ออกมานะครับแต่ว่าสิ่งที่แฟนบอลเห็นเลยอย่างแรกก็คือว่า สิบสองสโมสรนี้เนี่ยออกมารวมตัวกันจัด European Super League เพราะเล็งเห็นถึง เรื่องของเม็ดเงินเป็นหลักนะครับให้ความสำคัญไปเรื่องของเม็ดเงินเป็นหลักแล้วนั่นจึงทำให้เสน่ห์ของฟุตบอลเองเนี่ยมันลดหายลงไปนะครับจากการที่ทุกทีมเนี่ยสามารถที่จะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการแข่งขันรายการชิงแชมป์แห่งทวีปยุโรปนั่นเอง สุดท้ายแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยทั้งหกทีมจากประเทศอังกฤษก็ได้ประกาศถอนตัวจากการจัดตั้ง European Super League ไปแล้วนะครับในช่วงเมื่อคืนวานที่ผ่านมานี้นะครับนั่นจึงทำให้สุดท้ายแล้วต้องจับตากันดูอีกทีนึงว่า ambitious นะครับหรือความมุ่งมั่นในการจัดตั้ง European Super League ในครั้งนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับแล้วถ้าหากว่าวงการกีฬาหันมาขับเคลื่อนด้วยเม็ดเงินอย่างเต็มที่เนี่ยมันจะมีทิศทางออกมาเป็นอย่างไรนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเองก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่ติดตามฟุตบอลมาโดยตลอดซึ่งผมรู้สึกว่าการที่จะจัด European Super League แยกออกมาจาก UEFA Champions League เนี่ยโดยการที่เน้นไปที่การสร้างกำไรให้กับ สโมสรเนี่ยมันอาจจะเป็นการลดประสิทธิภาพในการแข่งขันทางการตลาดของสโมสรอื่นๆนะครับแล้วก็เป็นการปิดโอกาสไม่ให้สโมสรเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาแข่งขันในตลาดของการแข่งขันฟุตบอลได้นะครับซึ่งนี่เองก็ถือได้ว่าเป็นข้อมูลนะครับของทาง Mission News Insider ที่เอามาฝากกันในเรื่องของ European Super League นะครับผมคิดว่าข้อมูลจริงๆต่างๆเนี่ยในเรื่องของธุรกิจฟุตบอลมันมีผลประโยชน์ที่มากกว่านี้นะครับถ้าหากว่าใครเองมีข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนไหนเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยนะครับหรือว่ามีข้อมูลตรงไหนที่มันอาจจะตกหล่นหรือว่าผมอาจจะไม่ได้พูดไปก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟังกันครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตเรียกฟุตบอลแบบคณะกรรมการแล้วกันครับกรรมการฟุตบอลนะครับปิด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  แจกใบเหลืองนะครับอ้าวใบเหลืองเป็นคอมเมนต์ไปเลยแล้วกันนะครับครับสำหรับคอมเมนต์แรกนะครับก็คือคุณเบนซ์นะครับถึงจะเป็นเวอร์ชัน work from home แต่ข้อมูลดีรายงานเยี่ยมคุณภาพครับจอเช่นเคยชอบท่าเรียกคอมเมนต์มากๆครับขอบคุณคุณเบนซ์ด้วยเช่นกันนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทุกวันเลยนะครับยังไงผมก็จะไม่หยุดพัฒนานะครับแล้วก็จะพยายามหาข้อมูลที่ดีแล้วก็เรียบเรียงดีๆเนี่ยมาให้กับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกๆท่านในทุกๆวันเลยนะครับ ต่อมานะครับคุณนวพันธ์นะครับบอกว่าชอบท่าเรียกข่าวขอบคุณสำหรับข่าวดีๆทุกๆวันนะครับทั้งคุณแจ็คและทีมงานเลยขอบคุณคุณนวพันธ์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม Mission News มาโดยตลอดนะครับคุณเศรษฐ์นะครับบอกว่าขอบคุณสำหรับข่าววันนี้ครับก็ขอบคุณคุณเศรษฐ์ด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วก็คุณเบลนะครับบอกว่าให้เป็นกิฟต์นะครับบอกว่าเยี่ยมไปเลยนะครับก็ให้เยี่ยมกลับไปด้วยเช่นกันนะครับสำหรับช่วงนี้ หวังว่าข้อมูลวันนี้เนี่ยอาจจะไม่หนักไปแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงลึกซะมากมายสักเท่าไหร่นะครับส่วนใครมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะมาร่วมคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ติดตามฟุตบอลนะครับชื่นชอบทีมไหนอยู่ก็บอกให้ผมรู้กันสักนิดนึงนะครับแล้วก็อยากจะฝากนิดนึงครับเดากันสักนิดนึงนะครับว่าผมเองเนี่ยเป็นแฟนของทีมฟุตบอลทีมไหนครับใครทายถูกเนี่ยไม่แน่เดี๋ยวลองคุยกับทีมงานอาจจะมีรางวัลให้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission News Insider สรุปประเด็นร้อนรอบสัปดาห์ให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวรอบโลก